Ay, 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 I got the baddest bitch in my town. I had her jumping like a countdown. I told her look at all this money, wow, she's so thick, so I hit her with a bust down. I been making all this money.
Among Us อ่าเดอะคุยเฮ้ยอ่านยากกว่าไอ้เหี้ยดาน <laughs> เอาละครับวันนี้เราก็จะมาเล่น อ่ะรู้รู้ปีเกิดกูกันหมดแล้วนะ เอาละครับวันนี้เราก็จะมาเล่น The Battle Cat นะครับ ลืมออกเสียงตัว S The Battle Cat นะครับ ก็เห็นคนอื่นเขาเล่นแล้วอยากเล่นบ้าง ก็โหลดมาเล่นดู ไหนกด play ดี Attack เกาหลี แล้วทำไมมันคือเกาหลีวะ Korea เนี่ย Korea เกาหลีใช่ปะอือฮึอือฮึว้าวน้อนมาน้อนมา เออตังตังอือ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 ฮึนี่โอ้ยแมวอ้วนตลากแมวอ้วน <laughs> เมื่อกี้กูพูดว่าอะไรขอฟังอีกทีหนึ่งแมวอ้วนอ้วน What the fuck is แมวอ้วน เอ้ยอัพนี่ ผมไม่รู้ว่าอัพไอ้ตรงเลเวลนี่มันจะได้อะไรนะ ว้าวเอ้ยแมวเราเก่งมาก กัดหมากระเด็น เอ้ย หมากัดแมวกระเด็น อืมอืมอืมโดนโดนโดนเอ้ยหมันลอยเวน <laughs> โคตรเหี้ยเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสองกว่าๆ เราก็มานั่งเล่น Popcat เหงาๆอยู่คนเดียว เอ้ยชนะแล้วเก่งมากได้พัน เอ็กซ์ พี เพิบเพิบเพิบอัปเกรดไหนดูสิ อัพ โอ้ไม่นะ ฉันต้องการอีกร้อยเดียวเองอ่ะ ไหนไปดูที่ store เรามีสามสิบไม่สามารถซื้อได้ แล้วนี่หาจากไหนอ่ะ โอ้ อัพบ่ได้ เฮ้ย ไหน The Better Begin Begin แปลว่าอะไรนะ ลืม นักเรียน Begin แปลว่าอะไรเอ่ย ไหนตอบครูสิ ไม่รู้ครับครู ผมไม่ค่อยเรียนเก่งอ่ะ เฮ้ย ฝั่งนู้นมีงูไอ้ชิบหาย อ่าชิบหายแล้ว ฝั่งผมไปช้ากว่า แม่งเลย เอาไงดีเนี่ย ก็เก็บให้ได้หนึ่งร้อยบาท ชิบหายแล้ว เฮ้ย แป๊บนึง รอตัวหนึ่งร้อยแป๊บนึง แป๊บนึงนอน อืมแมวยาวมาแล้วจ้า ผมเรียนเก่ง บีกินแปลว่า บราบราบรา ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> เอากดผิดเอา โอ้น้องแมว น้องแมว น้องแมว เอ่อ ตัวยาว โกงมาก <laughs> โกงมากมาก มากถึงมากที่สุดเลยเนี่ยนะ นี่แล้วผมไม่โกงเหรอครับ ไม่ นายก็โกงเหมือนกันน่ะ น้องแมวอ้วน นายก็น่ารัก ตุ้ยนุ้ยดี นี่นี่นี่แมวอ้วนไปอีก เดินเร็วพอๆกันเลยครับ แมวอ้วนเดินเร็วกว่านิดนึงนะ เอาตรงๆ ต้องเล่นไปก่อนนะนะ ไชน่าแล้วครับ โอ้โห เมื่อกี้มองโกเลีย ตอนนี้คือมาไชน่าละครับ ไอ้เหี้ยนี่มันอะไรเนี่ย ส่วนฝั่งเราผมขอตั้งชื่อให้ว่า เอ่อ มีตัง เออ นั่นแหละ จะมีตังสองตัวไปก่อน แล้วก็ เอ๊ะ ต้องสามตัวว่ะ สองตัวไม่น่าไหว ฮึบ เดี๋ยวต้องให้หนึ่งร้อยบาทมาเป็นตัวแท้งอ่ะ ต้องเก็บตังค์แป๊บนึง ฮึบ มาแล้ว อ่า ตอนนี้ก็ชื่อว่าถุงตัง อืม ฮึบ ชิต เกือบเผลอกดละ ต้องรอให้มันเข้ามาถึงบ้านอ่ะ ถึงจะกดแล้วคุ้ม ลากไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ย ลองด่านต่อไป ตอนนี้บุกประเทศ Thailand only มึงมาไทยแล้วเหรอ ฮะ ไทยแล้ว ไอ้ย มัน มันบุกจีนลงไทยเลยครับ แมวครองโลก อืม โอ้โห ไทยนี่มาเป็นพระธาตุเลย พระธาตุบ้านผมมีงู เยี่ยม very good <laughs> แมวอย่างเดียวไม่ไหวหรอกครับ เอาจริงๆ ต้องแมวเสริมด้วย การโดเนทกูยังไงล่ะ ถ้าโดเนทผมมา จะทำให้ผมมีเงินและสามารถอัดคลิปบนคอมได้ และนั่นจะเป็นการโดเนทที่คุ้มค่า เพราะคุณจะทำให้ผมรวย แล้วก็จะทำให้คนมีเสน่ห์ ทำให้สาวจีบคุณมากขึ้นถึง สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆไม่มีส่วนร่วมเหี้ยอะไรหรอกไอ้เหี้ย ถือว่าบริจาคให้ขอทานคนนึง เออ คนจนๆแบบกูอ่ะ เออ บริจาคให้คนจนๆแบบกูเนี่ย ผมจะลองเอาตัวสองร้อยบาทออกมานะ เฮ้ย หยุดนิ่งเลยว่ะ เฮนรี่สติ๊กมิน เขาโหดขนาด ขนาดนั้นเชียวเหรอ โดเนทมีด้วยนะ ตังค์ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ช่วงนี้ ก็รู้นี่เศรษฐกิจช่วงนี้มันลำบากแค่ไหนก็ โดเนทกูมาเฮ้อะนะ ไม่มีจะแดก <laughs> เพื่อการ์ดจอครับ ยอมทุกอย่าง นะ สามศูนย์เก้าศูนย์ ทุย แพงไปไอ้เหี้ย ราคาไม่ขึ้นหลักแสนแล้วมั้งน่ะ ให้ได้แค่หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แค่นี้ก็พอใจแล้วครับ ไม่ก็หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์อ่ะ กูบอกเลย เออ ไอตัวพันเจ็ดนั่นน่ะ ใน Lazada เออ เออ ไอ้เหี้ย กูพอใจเลย กูได้ตอนนั้นกูพอใจเลย นี่ไง นี่ ขวานมาแล้ว ใครอยากสนับสนุนช่องผม กดไลค์ แชร์ Subscribe และโดเนทกู เดี๋ยวนี้ บังคับ บังคับ เมื่อไหร่มันจะหมดวะ ฟิลิปปินส์อ่ะ โอ้ มันข้ามเลย มันข้ามน้ำลงมานี่เลย สูตรเดิมครับ มีเงินมีตังสามตัวนั่นแหละ เออ แล้วก็ ซื้ออันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรียกถุงเงินถุงตังออกมาเนาะ ผมสะบัดนิ้วนิดเดียวคือมันเลื่อนไปสุดเลย มันเลื่อนอัตโนมัติอ่ะ เนี่ย โอ้ไม่นะ ตัวแทงฉัน โอ้ปิว ปิวเลย สองร้อยบาทไม่ได้ออกแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหว บ้า ทำเป็นเล่น แล้วได้ทีมมาบ้างไหมวะ โอ้โห ระยะมันสั้นลงสั้นลง what the fuck จบเฮฝั่งนู้นแล้วครับ ฝั่งผมก็ออกมาเรื่อยๆนะ ได้ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ พี ครับ เอ้ย ได้ New Cat ด้วย Special Cat โอ้ย นินจา เท่เป็นบ้า นี่ซื้อเลย อัปเกรด New Cat โอ้ อัปเกรดไม่พออะไรวะ Equip อู้นี่ไง มีเลือกใส่ได้แล้ว เจ๋งเป็นบ้า ว้าว เฮ้ย เราโหดมากครับท่านผู้ชม อ๋อ แล้วมึงวนกลับมาเจแปน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไทยลงมา Cambodia Cambodia ลงมาฟิลิปปินส์แล้วมึงขึ้น Japan ทั้งทั้งที่เริ่มต้นมึงอยู่ Korea มึงทำทางลัดขึ้นจิ๊ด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 ตรงนี้ก็จบแล้วเปล่า เออ โอ้สี่ร้อยเลย แมวตัวใหม่อะแมวขายาว ขายาวมาก นอนหน้าขาว ทาแป้งเนี่ย โอ้รู้เลยทรงนี้ ไปแพ้พนันมาสิ ทาแป้งหน้าขาวเชียว โอ้มันมันตีโกงอ่ะ โคตรโกงเลย โอพีจัดจัด ดูดิ โอ้ยโอ้ยบอส สองร้อยบาท สองร้อยบาท ให้ได้ special cat เอ้ย อันนี้มาก่อน โอ้ตอนนี้ไม่ไหวอะแพงเกิน ก็ว่าแล้วทำไมท้องฟ้ามันอึมครึม ฮิปโปแม่งมากัดบ้านกูนี่เอง โอ้โห โอ้ ไม่ ไม่ ไม่นะ อ๋อ ต้องเก็บตังค์ให้ได้ตัวนี้เออ ใครมันจะไปได้วะ เฮ้ย no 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 ก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มก่อนเนาะ ไอ้แมวเชียนี่ก็พูดมากเหมือนเดิม
Nowadays I can't love. Tired of dealing with heartbreak and all the fake love. Tired of giving all my faith and then we break up. Try to smile through the pain, I think I hate love.